สวัสดีครับ ครับจะมาแนะนำวิธีการตอนกิ่งฝรั่งนะครับ ตำแหน่งที่ใช้ คว้านกิ่งนะครับ ก็จะเป็นบริเวณใต้ข้อตานะครับ เพราะว่าช่วงข้อตาจะเป็นช่วงที่ว่ารากออกช่วงนั้นนะครับราก จะออก ช่วงประมาณนี้เยอะครับ ครับจะใช้คีมในการ คว้านกิ่งนะครับ คว้านเสร็จแล้วก็จะใช้ด้านในของคีมนะครับ หมุนเอากระเทาะเปลือกออกนะครับ แล้วก็หมุนกระเทาะเอาเนื้อเยื่อเจริญออกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกัน น้ำเลี้ยงนะครับ เพื่อช่วยในการเร่งรากครับ โดยไม่ต้องเสียเวลาเอามีดมา ขูดเนื้อเยื่อครับ เพื่อเป็นการลดเวลานะครับ ครับกิ่ง ที่ตอนก็จะเป็นกิ่งที่มีลักษณะ สมบูรณ์นะครับ เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ ทำการ กรีด เพื่อเป็นการเปิดแผลนะครับ เพื่อเป็นการแบบเพิ่มพื้นที่ในการ ออกรากนะครับ และเพิ่มพื้นที่ในการ ให้น้ำยาเร่งรากซึมเข้าไปตามแผลนะครับ ครับกิ่ง ที่ใช้ตอนนะครับ ต้องเป็นกิ่งที่อวบครับสมบูรณ์อวบกิ่งใหญ่นะครับ เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ถ้ากิ่งลักษณะแบบนี้ จะทำให้ รากออกเยอะรากออกง่ายครับ แข็งแรงนะครับ เมื่อนำไปปลูกแล้วจะโตเร็วครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการทาน้ำยาเร่งรากนะครับ ก็ทาให้ชุ่มเลย ให้น้ำยาเร่งรากซึมไปตามแผลที่กรีดไว้ครับ พอทาเสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ ก็ประมาณ2นาที 2-3 นาทีครับ ครับน้ำยาเร่งรากที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ครับใช้แล้วได้ผลดีครับรากออกเยอะ พอน้ำยาเร่งรากเริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็จะเริ่มทำการ หุ้มนะครับ โดยใช้ขุยมะพร้าวหุ้มนะครับ เป็นการหุ้มลักษณะแบบ ทอฟฟี่นะครับ ตุ้มตอนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ โดยจะใช้ไม้ไผ่ในการดาม เพื่อป้องกันไม่ให้กิ่งหักครับ ขุยมะพร้าวที่ใช้ก็ต้องมีความชื้นที่เหมาะสมนะครับ ไม่แฉะเกินไปและไม่แห้งเกินไปนะครับ เมื่อบีบออกแล้วก็ เป็น น้ำไม่ไหลออกนะครับ ความชื้นที่พอดีครับ โดย ทำการหุ้มแล้วก็มัดข้างล่างก่อนนะครับ ใช้เชือกฟางในการมัดข้างล่างก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้ขุยมะพร้าวร่วงหล่นนะครับ ครับเสร็จแล้วก็มัดข้างบนต่อ ต่อไปก็มัดตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ขุยมะพร้าว แน่นขึ้นนะครับ ถ้าหลวมแล้วรากจะไม่ค่อยออกครับ แล้วออกมาก็ รากมีโอกาส หลุดขาดได้ครับ เสร็จแล้วก็นำกระดาษฟอยล์มาหุ้ม กันแสงอีกทีหนึ่งนะครับ กระดาษฟอยล์ หุ้มเพื่อป้องกันแสงแดด แผดเผานะครับ ทำให้ รากออกดีขึ้นนะครับ ช่วยรักษาอุณหภูมิด้วยไม่ให้ร้อนจนเกินไปครับ รากก็จะออกเร็วขึ้น ถ้าไม่มี กระดาษฟอยล์ก็ใช้พวกถุงขนมหรือว่าถุงดำก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับ กิ่งนี้เป็นกิ่งที่ ตอนมาแล้วประมาณ3สัปดาห์นะครับ ก็รากจะออกมาประมาณนี้นะครับ ยังไม่เต็มที่ครับ ยังไม่ถึงเวลาในการตัดชำนะครับ ก็รอให้รากแก่กว่านี้ก่อนนะครับ ออกประมาณเป็นสีน้ำตาลนะครับ ครับจบเพียงเท่า